เฮเดครับ เฮเดอันนี้ใครครับ
อาจจะโอเล่
เอาไม่ได้ยินเลยใครนะ
อาจจะโอเล่
อาจารย์โอเย่
อาจารย์โอเล่
อุ้ยทำไมใส่ชุดเหมือนอาจารย์โอเย่เลยอะไหนไปยืนกับอาจารย์โอเย่
โอเค
อุ้ยทำไมใส่ชุดเหมือนอาจารย์โอเย่เลย
งดงาม
โต๊ะพอไหมครับ
พอครับผมพอ
ได้อยู่นะครับ
ได้เลย
โอเค
ครับผมขอแก้วน้ำหนึ่งใบแก้วนมหนึ่งใบครับเป็นแก้วสูงๆสวยๆแก้ว
จูนขอแก้วน้ำหนึ่งใบแก้วนมหนึ่งใบสูงๆสวยๆแก้ว
แก้วนมเป็นยังไงคะ
แก้ว
ใช้แล้ว
แก้วใส่นม
ซื้อใหม่ดีกว่าเดี๋ยวผมไปซื้อใหม่เอาอะไรขาดบ้างเดี๋ยวไปซื้อทีเดียวเลย
เด็กชุดขาว
เด็กชุดขาวเลย
หล่อมากหล่อไหม อ้าวมามีปรับให้
โอ้ยสวยงาม สวัสดีครับวันนี้เป็นวันที่อาจารย์นะครับโอเล่ จะมาทำพิธีบวงสรวงนะครับ องค์พระพิฆเนศของท๊อฟฟี่ที่บ้านให้นะครับผม เนื่องจากเราเพิ่งทำฐานเสร็จแล้วก็ เพิ่งจะ อัญเชิญ พระพิฆเนศ มาประดิษฐานไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็วันนี้เป็นวันพระอาจารย์โอเล่ก็บอกว่าฤกษ์ดีเดี๋ยวทำพิธีบวงสรวงให้แล้วก็เป็นความกรุณามากๆที่อาจารย์โอเล่บอกว่า เตรียมให้ทุกอย่างเลยนะครับนี่ เครื่องบูชาทั้งหลายนะฮะเครื่องเซ่นบูชาทั้งหลาย ที่จะถวายกับองค์พระพิฆเนศอาจารย์โอเล่บอกว่าพี่ท๊อฟฟี่ครับไม่ต้องเตรียมอะไรเลยครับเตรียมไว้แค่โต๊ะผ้าขาว <laughs> กระถางธูป เชิงเทียนแค่นี้เองที่เหลืออาจารย์เอามาให้หมดเลยโอ้ยกรุณาท๊อฟฟี่มากๆเลยนะครับเดี๋ยววันนี้ดูพิธีกันนะครับ ว่าอาจารย์ทำพิธีให้อย่างไรบ้างนะครับ อาจารย์ครับ
ครับ
พิธีการวันนี้มีอะไรบ้างครับ
ครับ อันนี้เรียกว่าพิธีถวายเครื่องสักการะแด่พระพิฆเนศนะครับเพราะว่าองค์พระพิฆเนศเนี่ย ได้รับการเทวาภิเษกได้รับการเบิกเนตรมาจากเทวสถานโดยสมบูรณ์แล้ว
ครับ
คราวนี้เราก็จะต้องเรียกว่า รองรับ องค์ของท่านเนี่ยมาประดิษฐานอย่างบ้านของเรา ก็จะต้องมีนะครับของสักการะ ในการอัญเชิญขึ้นแท่น นะครับ แล้วก็ มีประทีปมีเครื่องหอมต่างๆดอกไม้นะครับถ้าเป็นของคนไทยเนาะก็จะเป็นบายศรีปากชามบายศรี เปิดทรัพย์อันนี้ผมเลือกเปิดทรัพย์มาให้นะ
ครับ
ใบสีหางหงส์เปิดทรัพย์เนี่ยแหละ แล้วก็จะมีผลไม้ซึ่งเป็นของอันบริสุทธิ์นะครับอีกอย่างหนึ่งการไหว้เทพฮินดูเนี่ย เขาจะไม่มีการผสมซึ่งไข่ไก่ นะครับ
ไม่มีของคาวเลยใช่ไหมครับ
ไม่มีของคาวถ้าจะสังเกตเนาะ นะอันนี้คือขนมโมทกะขนมลาดูนะครับผมแล้วก็ข้าวสารเนี่ย ครับปัญจรงค์เนี่ยเบญจรงค์เนี่ยเขาเรียกว่า5สี
โอ้ยสวยมาก
นะครับแล้วก็มีเมล็ดถั่ว นะครับเมล็ดถั่วเมล็ดงาสังเกตเนี่ยตรงนี้เราไม่มีเนื้อสัตว์ นะนอกจากนมที่เป็นส่วนผสมของสัตว์แต่ว่าไข่เนี่ย จะไม่มี นะครับนี่คือขนมต้มถ้าเราหาขนมโมทกะไม่ได้เราขนมต้มแทน
ครับ
นะครับ แล้วก็พุทรานะครับขนมตะโก้ขนมอะไรเนี่ยพวกนี้เนี่ยปราศจากเนื้อสัตว์หมด นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือประทีปเนี่ยนะ เพิ่มความสว่างเปรียบเสมือนอัญเชิญพยานผงจุลตีนะครับแล้วก็ผงชาติในการเจิมพระพิฆเนศนะครับผมเจิมพระพิฆเนศเสร็จปุ๊บผู้รับพรก็คือสีแดงเจิมให้กับผู้ที่มาสักการะนะครับผม
อ๋อ
นะอันนี้ก็คือน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับผมน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ น้องพี่ท๊อฟฟี่เราเอามาอยู่ในขวดนี้ นะครับอยู่ในหม้อสุหร่ายนี้นะครับผมท
อ๋อที่เราไป
ี่เราไปอัญเชิญมาหลายๆที่นะครับอันนี้จะมาทำการสงองค์พระพิฆเนศนะครับผม นะ แล้วก็นมน้ำขาดไม่ได้นะครับผมอันนี้ก็เป็นพิธีที่ถือว่าสมบูรณ์แบบ นะครับเป็นมาตรฐาน นะครับ
ผงเจิมนี่
อีกอย่างหนึ่ง
ได้มาจากวัดแขกสีลมครับ
วัดแขกสีลมอ๋อโอเคครับผม
ครับผม พอดีน้องดีเอามาให้
ครับนะถือว่าโชคดีและเป็นมงคลนะครับผม อีกอย่างหนึ่งนี่คือถาดอรตี นะถาดอรตีของเรานี่ก็จัดเป็นแบบ มีเทียนเนาะความสว่างแล้วก็มีดอกดาวเรือง เนาะ
ครับ
ดอกดาวเรืองนี่เป็นดอกไม้ที่บูชาห้ามขาดเลยนะ
ครับ
ดอกดาวเรืองในพิธีต่างๆห้ามขาด นะครับตรงนี้
โอ้อาจารย์จัดพานมาให้ด้วยอ่ะ
นะพานพุ่มดอกไม้ทั้งหลายทั้งปวง นะครับอันนี้คือน้ำศักดิ์สิทธิ์ นะครับนี่น้ำมนต์ยังอยู่นะครับผมน้ำมนต์แล้วก็น้ำศักดิ์สิทธิ์ที่เราไปทุก EP แล้วพี่ท็อปเนาะ
<laughs> ครับ
นะอยู่ในหม้อสุหร่ายนี้ นะครับเพื่อให้บังเกิดความเป็นสิริมงคล นะ ตรงนี้เรียบร้อย นะครับ เดี๋ยวเราจุดเทียน พี่ท๊อฟฟี่จุดเทียนก่อนเลยครับผมจุดเทียนบูชา ทั้งซ้ายขวา ดวงเลยนะครับ ข้างบนด้วยครับ
น่าจะหมดแล้วครับ
พี่น้อยขอไฟแช็กค่ะ น่าจะหมดน่าจะติดแค่แป๊บเดียว
10 วิพอแล้วครับพี่ขน
พี่คะวันนี้อินทนนท์ ครับ
นั่นแหละครับ
นี่ไงปู่อยู่นี่ไงลูก
คีริสิขะระตะเต จันตริเค วิมังเน ทีเปรัตเถ จะคาเม ตาลวนคหเน เคหวัตุม หิเขเต ภูมิมาจยันตุเทวา สวนกาโล อายัมพะทัน ตา ธัมมัสสวนกาโล อายัมพะทัน ตา พูดตามโอมกัมกนปตเย
โอมกัมกัมมตกัมมนะปัตเย
นะโมนะมะหะ
นะโมนะมะหะ
โอมครัมคณปตเย
โอมครัมคณะปัตเย
นะโมนะมะหะ
นะโมนะมะหะ
โอมครัมคณปตเย
โอมครัมคณะปัตเย
นะโมนะมะหะ
นะโมนะมะหะ
โอมสีคเนสายะ
โอมสีคเนสายะ
นะมะหริโอม
นะมะหริโอม
โอมสีคเนสายะ
โอมสีคเนสายะ
ปฏิตายะ
ปฏิตายะ
นะมะโอม
นะมะโอม
โอมสีคเนสายะ
โอมสีคเนสายะ
ชะยาคเนสะ
ชยาคเนสะ
ชะยาคเนสะ
ชยาคเนสะ
ชะยาคเนสะ
ชยาคเนสะ
เทวะ
เทวะ
ประสิทธิ
ประสิทธิ
ณกาลบัดนี้
ณกาลบัดนี้
องค์ปฐมบูชา
องค์ปฐมบูชา
ศรีคเนศวร
ศรีคเนศวร
จงเสด็จมา
จงเสด็จมา
ประดิษฐานเป็นการถาวร
ประดิษฐาน เป็นการถาวร
ในบ้านเรือนของข้าพเจ้า
ในบ้านเรือนของข้าพเจ้า
ณกาลบัดนี้
ณกาลบัดนี้
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ธูปเทียนดอกไม้
ธูปเทียนดอกไม้
และบายสี
และบายสี
นมเนยขนมหวาน
นมเนยขนมหวาน
จัดมาด้วยมี
จัดมาด้วยมี
อีกพานบายสี
อีกพานบายสี
สักการะบูชา
สักการะบูชา
องค์บรมคร
องค์บรมครู
ู ศรีคเนศเจ้า
ศรีคเนศเจ้า
ขอจงประทาน
ขอจงประทาน
ซึ่งข้าวของ
ซึ่งข้าวของ
และเครื่องบูชา
และเครื่องบูชา
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอนำมา
ขอนำมา
สักการะ
สักการะ
ไว้เป็นที่สูงสุด
ไว้เป็นที่สูงสุด
แห่งเทพแห่งศิลปวิทยา
แห่งเทพแห่งศิลปวิทยา
ณกาลบัดนี้
ณกาลบัดนี้
ขอเชิญเสด็จมา
ขอเชิญเสด็จมา
ประทานโภคทรัพย์
ประทานโภคทรัพย์
กิจการ
กิจการ
การงาน
การงาน
ขอให้รุ่งเรือง
ขอให้รุ่งเรือง
สติปัญญา
สติปัญญา
ขอให้บริบูรณ์
ขอให้บริบูรณ์
คิดอ่านสิ่งใด
คิดอ่านสิ่งใด
ขอให้เป็นมรรคเป็นผล
ขอให้เป็นมรรคเป็นผล
ให้เป็นประสิทธิภาพ
ให้เป็นประสิทธิภาพ
ให้เป็นประสิทธิผล
ให้เป็นประสิทธิผล
ลุร่วง
ลุร่วง
ราบรื่นเจอแต่กัลยาณมิตร
ราบรื่น เจอแต่กัลยาณมิตร
อันหนุนนำจุนเจือ
อันหนุนนำจุนเจือ
เป็นเมตตามหานิยม
เป็นเมตตามหานิยม
แห่งบ้านเรือนข้าพเจ้า
แห่งบ้านเรือนข้าพเจ้า
ณกาลบัดนี้เถิด
ณกาลบัดนี้เถิด
โอมสีคเนสายะ
โอมศรีคเนสายะ
นะมะหริโอม
นะมะหริโอม
โอมสีคเนสายะ
โอมศรีคเนสายะ
ปฏิตายะ
ปฏิตายะ
นะมะโอม
นะมะโอม
สา
สาธุ
ธุตั้งจิตอธิษฐาน โอมกัมกนปตเยนะโมนะมหัสโอมกรัมกนปตเยนะโมนะมหัสโอมกรัมกนปตเยนะโมนะมหัสโอมกรัมกนปตเยนะโมนะมหัส โอมกัมกนปตเยนะโมนะมหัสโอมกรัมกนปตเยนะโมนะมหัสกรัมกนปตเยนะโมนะมหัส วนเทียนนะครับ
หมดไปทาง
วนตรงนี้นะครับ
สามรอบใช่ไหมครับ
ครับ ที่ชอบใช้โอมศรีคเนสายานมหาก็ได้
โอมสีคเนสายะนะมะหาโอมสีคเนสายะนะมหาโอมสีคเนสายะนะมหา
ปิดจุดครับ
โอมสีคเนสายะนะมหา
โอมศรีคเนสายะนะมหาโอมศรีคเนสายะนะมหาโอมศรีคเนสายะนะมหา ไม่ได้ไหน
ทูบ โอมสีกเนสายนะโมนะมหาโชมสีกเนสายนะโมนะมหาโชมกังคณปตเยนะโมนะมหาโชมสีกเนสายนะมหาโอมโอมสีกเนสายปฏิกายนะมโอม โอมหริหราโอมหริหราโอมปัจจโยปฏิสีกเนสายนะ โอมชิวนาชิวนาสีกเนสายนะมหาโอมปฏิกายนะโอม โอมปยชนะปสัพโอมสัพเตสวะหะโอมสัพเตสวะโอมสัพเตสวะโอมสัพเตสวะโอมคณปติโอมคณปติโอมคณปติ ปฏิกายนะมโอม เสร็จเรียบร้อยครับพี่ท๊อฟฟี่
ดูจมูก จมูกจังไหวจมูกผิดปกติ